สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ
ตราชูคู่ชาวบ้าน ประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของรายการนี้นะครับ ก็คือ การถ่ายทอดความรู้ทางกฎหมาย รวมถึงการใช้กฎหมายนะครับ มาวิเคราะห์ข่าวสารที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้นะครับ รายการนี้นะครับ จัดทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เราก็พบกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ ของคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมนะครับ นัฐพงษ์ เทพพรหมมานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า ดีเจขิงนะครับผมมารับหน้าที่มอบสาระน่ารู้ให้แก่คุณผู้ฟังนะครับ แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับคุณ วันนี้ผมมาพร้อมกับใครคนหนึ่งครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับผมชมชอบเอ้โฉมนะครับผม
ครับ
ก็รับหน้าที่ดำเนินรายการคู่กับคุณนัฐพงษ์นะครับผม
ครับ
และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเราก็ที่จะเสนอกันนะครับผมก็เป็นประเด็นทางกฎหมายนะครับของข่าวข่าวข่าวนะครับที่กำลังได้รับความสนใจมากในปัจจุบันเลยนะครับผม
ข่าวอะไรอะครับ
โอ้นั่นก็คือข่าวการทุจริตการเงินนะครับภายในสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งครับผม
อืม
โอ้โหซึ่งเรื่องราวข้อเท็จจริงนั้นน่ะจะเป็นอย่างไรนะครับผมที่มาที่ไปจะเอ่อมาอย่างไรนะครับก็ขอเชิญเอ่อรับทราบได้จากคุณนัฐพงษ์ได้เลยครับ
ครับคุณชมชอบครับ
ครับผม
ครับคุณผู้ฟังครับ คดีนี้นะครับ เป็นการทุจริตเงินนะครับ
เออคุณนัฐพงษ์ขอโทษครับผม
ครับ
เอ่อในในระหว่างที่เราเล่าข้อเท็จจริงมาเนี่ยผมก็อยากให้ผู้ให้ท่านผู้ฟังอ่ะชวนเอ่อคิดคิดว่า ข้อเท็จจริงที่เราเล่าไปเนี่ยเกี่ยวกับประเด็นทางกฎหมายอะไรบ้างเดี๋ยวอยากให้ท่านผู้ฟังลองคิดตามไปดูนะครับผม
อ๋อ จะได้เป็นการฝึก
ใช่ครับผมก็ดูนะว่าจะตรงกับประเด็นที่เรานำเสนอหรือเปล่านะครับผม
ครับผม ครับสำหรับคดีนี้นะครับ เป็นการทุจริตเงินนะครับ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
โอ้โหครับผม
โดยมีผู้ที่มาเข้ามาเกี่ยวข้องหลายฝ่ายนะครับ ทั้งคนในสถาบันการศึกษาแห่งนี้เอง รวมไปถึงผู้จัดการธนาคารสาขานั้นด้วยนะครับ
ครับผม
โดยเหตุการณ์นี้นะครับ มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ
โอ้ก็ไม่ไม่นานมานี้นะครับผม
ใช่ครับ คือเริ่มมีการโยกย้ายเงินในบัญชีเงินฝากของทางสถาบันการศึกษา จากหลากหลายบัญชีนะครับ มารวมไว้ในที่เดียวนะครับ และต้องที่มีหลายบัญชีนะครับ ก็เพื่อเพราะให้ในสถาบันนะครับ ต้องแยกเงินแต่ละส่วนนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ
อ๋อครับผมและหลังจากการเอ่อหลังจากมีการโยกย้ายแล้วนะครับ
ครับ
ทางผู้จัดการธนาคารนะครับก็ได้ปลอมแปลงเอกสารทางการเงินขึ้นขึ้นมาอย่างหลอกๆนะครับผม
ครับ
โดยทำท่าทีว่าเอ่อเปิดบัญชีใหม่และทั้งเป็นบัญชีฝากประจำที่ไม่ได้เปิดขึ้นเลยแต่อย่างใด เอ่อแล้วก็ทำบัญชีปลอมขึ้นโดยใช้พิมพ์ดีดไฟฟ้าพิมพ์ตัวเลขให้เหมือนว่ามีเงินเข้าในบัญชีตามจริงตกแต่งบัญชีดังกล่าว รวมถึงเอากาวมาแปะประกบหน้าบัญชีที่มีการถอนเงินออกไปนะครับผมทำให้ดูเหมือนว่ายอดเงินยังคงอยู่ตามปกตินะครับผม
อ๋อครับผม
ครับผม
ข้อสงสัยนะครับที่ทำให้เกิดการแจ้งความขึ้นนะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ
คือเริ่มต้นเมื่อเจ้าหน้าที่ของทางสถาบันการศึกษาแห่งนั้นนะครับ
โอ้ครับครับ
ได้ทำเรื่องขอเบิกเงินนะครับเพื่อนำมาใช้ในโครงการของสถาบันนะครับ
ครับผม
แต่ธนาคารนะครับกลับปฏิเสธการจ่ายเงิน
อือหือ
เนื่องจากเงินในบัญชีนะครับไม่เพียงพอ ประกอบกับข้อพิรุธต่างๆนะครับ
ครับผม
ก็จึงมีการเริ่มมีการตรวจสอบก็จึงพบว่ามีเงินหายไปจากบัญชีเป็นจำนวนกว่าพันกว่าล้านเลยนะครับ
ครับ โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับผม
ใช่ครับคุณชมชอบครับและที่ผ่านมานะครับคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคร่าวๆนะครับ
ครับผม
มาถึงประเด็นทางกฎหมายกันดีกว่านะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมครับผมท่านผู้ฟังว่าที่ท่านผู้ฟังคิดเนี่ยจะตรงกับเราไหมครับประเด็นทางกฎหมายนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวบรวมพยานหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาก็คือผู้จัดการธนาคารและเจ้าหน้าที่คนหนึ่งภายในสถาบันการศึกษานะครับผมประกอบกันไปด้วยสี่ข้อหานะครับผมได้แก่หนึ่งนะครับร่วมกันลักทรัพย์อ่าครับผมแล้วก็สองนะครับปลอมเอกสารสิทธิ์ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับผม แล้วก็สุดท้ายอะไรครับคุณณัฐพงศ์
ก็คือเจ้าพนักงานปฏิบัติงานโดยมิชอบนะครับ
ครับผม
ก็ตรงที่คุณผู้ฟังคิดไว้หรือเปล่าครับ
ครับผมก็น่าจะตรงนะครับผม
ใช่ครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังครับยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่งอยู่ในลักษณะของการเป็นบุคคลที่สาม ที่ได้รับการถ่ายโอนเงินเข้ามาในบัญชีของตนนะครับ
อ๋อ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ถูกแจ้งข้อหา ร่วมกันลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ ร่วมกันลักทรัพย์และสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่รัฐให้มีการทุจริตปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ
อ๋อครับผม
ตามพรบการฟอกเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ครับผมคุณณัฐพงษ์และคุณผู้ฟังครับเอ่อเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผมในทางที่นี้เราก็ขอพูดถึงเฉพาะข้อหาที่เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญานะครับผม
ครับ ครับผม
ก็ เนื่องจากรายการเราก็มีเวลาจำกัดนะครับผมก็ขอพูดแค่เกี่ยวข้องกับเอ่อกฎหมายอาญานะครับผมก็เริ่มต้นด้วยข้อหาลักทรัพย์นะครับผม
ครับผม
ครับก็ในประมวลกฎหมายอาญาก็ ได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ใด เอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือ ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวรวม อยู่ด้วยไปโดยทุจริตนะครับผมผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นะครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับคุณชมชอบครับ
ครับผม
สิ่งที่เราจะพิจารณาจาก มาตรานี้คือทำไมเอ้ย สิ่งที่ที่เราจะพิจารณากันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังครับก็คือทำไมเหตุการณ์นี้นะครับจึงเรียกว่าลักทรัพย์นะครับ
ครับผม
โดยจากตัวบทกฎหมายเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถแยกองค์ประกอบความผิดของการลักทรัพย์ได้สี่ประการนะครับ
เริ่มที่
หนึ่งนะครับคือมีตัวบุคคลนะครับ
ครับผม
สองมีการเอาทรัพย์ไปนะครับ
ครับผม
สามทรัพย์นั้นต้องเป็นของผู้อื่นนะครับ และประการสุดท้ายนะคือการเอาทรัพย์นั้นไปนะครับต้องเป็นการเอาไปโดยทุจริตนะครับคุณชมชอบครับ
ครับผม
ครับ <coughs> คุณชมชอบครับ
ครับผม
คุณทราบไหมครับว่าคำว่าทุจริตนี่หมายความว่าอย่างไรครับ
ทราบแน่นอนเลยครับคุณณัฐพงศ์ครับผม
เก่งมากครับผม
เก่งอยู่แล้วครับผมคำว่าทุจริตนะครับก็หมายถึงการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับสำหรับตนเอง
อืม
หรือผู้อื่นก็ได้นะครับ
ครับ
และเมื่อนำข้อเท็จจริงที่เมื่อสักครู่นี้นะครับมาเอ่อเขาเรียกว่าประกอบเข้ากับองค์ประกอบความผิดทั้งสี่ประการนะครับผมก็จะได้ความว่าเอ่อผู้ต้องหาในคดีนี้ได้เอาทรัพย์ ทรัพย์นั้นก็คือเงินนั่นแหละครับผมของผู้อื่นนะครับของผู้อื่นนะครับก็คือของสถาบันการศึกษาดังกล่าวไป
ใช่ครับ
เพื่อประโยชน์อันไม่ชอบแก่ตนเองนะครับผมรวมถึงบุคคลภายนอก
อืม
อันเรียกว่าเป็นการทุจริตด้วย จึงเรียกว่าความผิดฐานลักทรัพย์นั่นเองครับผม
ใช่แล้วครับ วิธีวิธีพิจารณานะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผม
เพียงแค่เราทราบองค์ประกอบของความผิดนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบด้วยตัวเองได้แล้วครับว่า
ครับผม
มีความผิดฐานนั้นๆอยู่จริงหรือไม่นะครับ
ครับผม
มาถึงความผิดต่อนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในหมวดของความผิดอาญานะครับ
เอ้าลักทรัพย์นี้เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหก็ไม่ยากเลยนะครับผมคุณ
ใช่ครับสั้นๆง่ายๆครับ
ณัฐพงศ์ใช่ครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมความผิดต่อไปนะครับ ก็คือความผิดเกี่ยวกับเอกสารนะครับ
ครับผมซึ่งความผิดนะที่ว่านี้ก็คือความผิดฐานใช้และปลอมเอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับผม
อืม
ก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายความหมายของคำว่าเอกสารสิทธิ์ก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับ
เอ่อเอกสารสิทธิ์ก็แปลตรงตัวเลยนะครับก็หมายถึงเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับนะครับผมในที่นี้ก็คือ สมุดบัญชีเงินฝากนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นหลักฐานที่ธนาคารออกเอ่อให้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงตนของบุคคล และเป็นหลักฐานในการฝากและถอนเงินนะครับผมอันเป็นความหมายของคำว่า เอกสารสิทธิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณชมชอบครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ครับคุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องคดีโกงเงินพันล้านของสถาบันการศึกษานะครับ ที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่นี้นะครับ คุณชมชอบครับ
ครับผมทำไมครับคุณณัฐพงศ์
ผมว่าเรามาพักกันสักครู่ไหมครับ
โอ้โหพักพักแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ก็เพื่อ
เหมือนเพิ่งผ่านไปแป๊บแป๊บเองนะครับผม
ผมก็สงสัยอย่างนั้นนะครับ
กำลังเมามันนะครับผม
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ให้ผู้คุณผู้ชมได้พักผ่อนคลายสมอง โดยการฟังเพลงจากสถานีกันสักครู่ดีกว่านะครับ
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกันใหม่นะครับผม แหมเมื่อสักครู่ก็เพลงถือว่าเพราะเลยนะครับผม
ตะกี้เพลงอะไรครับ
ก็เพลงที่ท่านผู้ฟังขอมานะครับผมก็เราก็ได้จัดให้แล้วนะครับผม
ครับผม
ก็อาจจะถูกใจหลายๆท่านนะครับผม
ถูกใจคุณชมชอบไหมครับ
เอ่อ ถูกใจมากครับผมก็
อืม
บางท่านก็อย่าเพิ่งฟังฟังเพลงเพลินแล้วไม่อยากจะฟังพวกเรานะครับผมกลับมาฟังพวกเราก่อนนะครับผม
ต้องฟังนะครับ ต้องฟัง
ครับผมเอาละครับผมกลับเข้าสู่เรื่องราวกันดีกว่านะครับผม
ครับ
คุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็ยังอยู่กับผมนะครับผมชมชอบเอ้โฉมแล้วก็คุณณัฐพงษ์เทพพรหมมานะผมกับรายการ
ครับ สวัสดีครับ ตราชูคู่ชาวบ้านครับผม
ครับผมรายการที่ถ่ายทอดความรู้ทางกฎหมายให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมจากคลื่นวิทยุ สู่ชุมชนนะครับซึ่งจะทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับผมทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแห่งนี้นะครับผม
ครับคุณผู้ฟังครับผมจากเบรกที่แล้วนะครับผมและคุณชมชอบนะครับ
ครับผม
เราก็ได้พูดถึงความผิด ฐานลักทรัพย์นะครับ
ครับผม
รวมไปถึงคำว่า เอกสารสิทธิ์กันไปแล้วนะครับผม
ความหมายนะครับผมของเอกสารสิทธิ์
ใช่ครับเรามาต่อกันที่ประเด็นต่อไปนะครับก็คือ
ครับผม
ประ ประเด็นเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับเอกสารนะครับคุณชมชอบครับ
ครับผม
ครับคุณชมชอบครับเป็นอย่างไรครับเราถึงจะเรียกว่า เป็นความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ล่ะครับ
ก็การปลอมนะครับที่มีความผิดนะครับคุณนัฐพงษ์ท่านผู้ฟังครับผมก็มีอยู่สามลักษณะนะครับ
ครับ
เริ่มจากประการแรกนะครับผมก็คือการทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับนะครับผมหรือทำปลอมขึ้นเพียงแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับผม
อ๋อ
ประการที่สองนะครับคือการเติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไขด้วยประการใดๆนะครับผมในเอกสารที่แท้จริง แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับผมคือประทับตาปลอมนะครับหรือ ลงลายมือชื่อปลอมหากกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งที่กล่าวไปในเอกสารสิทธิ์ก็ตามนะครับผม กระทำไปคาดได้ว่าน่าจะเกิดความเสียหายกับผู้อื่นและ เป็นไปเพื่อให้มีคนเชื่อว่าเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นเอกสารสิทธิ์ที่แท้จริงผู้นั้นจะมีความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์ครับผม
อ๋อครับผมคุณชอบครับ
ครับผม
ครับคุณผู้ฟังครับผมในส่วนของข้อเท็จจริงนี้นะครับผู้ต้องหานะครับได้ทำการ ปลอมบัญชีขึ้นมานะครับ โดยมีการพิมพ์ตัวเลขให้เหมือนว่ามีเงินเข้าไปในบัญชีตามจริงนะครับ
ครับผม
รวมถึงตกแต่งบัญชีเก่าโดยเอากาวมาแปะทับยอดเงินในบัญชีนะครับเพื่อให้ผู้อื่นหลงเชื่อว่า ยังมีเงินอยู่ในบัญชีนั้นอยู่นะครับ และ ผู้ต้องหานะครับก็ทราบได้ว่าการกระทำนี้นะครับจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะครับดังนี้นะครับ จึงถือว่าเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ที่เราเรียกฐานความผิดนี้ว่าปลอมเอกสารสิทธิ์นะครับผมก็เพราะการปลอมนี้เกิดขึ้นในเอกสารสิทธิ์หรือก็คือสมุดบัญชีนั่นนะครับผม
ใช่แล้วครับผม
แต่ถ้าหากเป็นการปลอมเอกสารจะถือเป็นความผิดทั่วไปเรียกว่าความผิดฐานปลอมเอกสารนะครับผม
ครับ
นอกจากนี้ประมวลกฎหมายอาญาก็มีความผิดลักษณะเฉพาะสำหรับการปลอมอื่นๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการปลอมเอกสารราชการการปลอมธนบัตรเป็นต้นครับผม
ครับผมคุณชมชอบครับ แล้วเรามาพูดถึงความผิดฐานต่อไปกันดีกว่านะครับ
ครับผม
ก็คือ
ฐานอะไรครับ
การใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ
ครับผม
ครับสมุดบัญชีเมื่อครู่นี้นะครับ
ทำไมครับ
เมื่อเกิดมีการปลอมขึ้นนะครับ
อ่าครับผม
ก็เราก็จะเรียกว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ
ใช่ครับ
ดังนี้นะครับหากมีการใช้หรืออ้างเอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนทั่วไปนะครับ
ครับผม
ก็จะเข้าความผิดฐานนี้นะครับ
ครับผม
ขอโทษนะครับแต่การใช้นะครับก็มีได้หลายแบบนะครับคุณผู้ฟังครับ หากเป็นการใช้ที่ไม่ได้นำเอกสารสิทธิ์ นั้นมาใช้นะครับ ไอ
เอกสารสิทธิ์ปลอมนั้นมานะครับเป็นวัตถุแห่งการกระทำความผิดนะครับผม
ใช่ครับ
ก็เช่นใช้พับถุงกล้วยแขกใช้ห่อขยะแบบนี้ไม่เป็นความผิดนะครับผม
ใช่ครับคุณชมชอบครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับการใช้ที่อาศัยเอกสารสิทธิ์ปลอมนั้นเป็นวัตถุแห่งการกระทำความผิด อ่าก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงเลยนะครับก็คือนำสมุดบัญชีที่ปลอมไปแสดงต่อทางสถาบันการศึกษาว่ายังคงมีเงินนะครับผม
อืม
ทั้งที่ความจริงนำเงินออกไปจนหมดแล้วนะครับผม
ครับ
และการใช้นี้ก็คาดได้อยู่แล้วว่าน่าจะเกิดความเสียหาย ผู้ต้องหาจึงมีความผิดในฐานใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนั่นเองครับผม
ใช่ครับ มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผมอะไรครับ
จะเห็นได้ว่าคุณชมชอบนะครับ ใช้คำว่าความผิดฐานใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ความผิดฐานใช้เอกสารสิทธิ์นะครับ
เอาทำไมอะครับผม
เพราะว่าการใช้เอกสารสิทธิ์ที่ไม่ได้ปลอมขึ้นนะครับ ย่อมไม่มีความผิดนั่นเองครับ
อ๋อครับผม
จะผิดได้ยังไงครับ ก็มันไม่ได้ปลอมขึ้นมาครับ
ใช่ครับคุณณัฐพงศ์
ในขณะอีกฐานหนึ่งนะครับ เรียกว่าการ ปลอมเอกสารสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ปลอมเอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ
อ๋อครับผมก็
ตรงนี้อาจจะสับสนกันได้นะครับ
ใช่ครับอาจจะสับสนนิดหน่อยนะครับผมต้องแยกแยะให้ถูกต้องนะครับ
ใช่แล้วครับ
และข้อกล่าวหาสุดท้ายนะครับท่านผู้ฟัง ก็คือความผิดฐานเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับผม
อืม
ก็ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญา ได้กำหนดไว้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตครับผมแหมก็
ครับ
ฟังแล้วก็อาจจะ งงๆนิดหน่อยครับคุณณัฐพงษ์ลองเอ่อปรับเข้ากับข้อเท็จจริงนะครับผม
ได้ครับ คุณผู้ฟังครับ จากข้อเท็จจริงของคดีนี้นะครับ จะเข้าให้องค์ประกอบความผิดฐานนี้ก็คือ ผู้ต้องหาหรือผู้กระทำนะครับ จะต้องเป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับ
อ๋อครับผม
และต้อง ได้มีการกระทำทุจริต เพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์ของรัฐ
ครับผม
โดยใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางการงานของตนนะครับ
ครับผม
การกระทำทุจริตของเจ้าหน้าที่ในคดีนี้ครับ ก็คือ ความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์นะครับ ก็คือปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับ
ครับผม
ตามที่ผมและคุณชมชอบได้กล่าวไปนะครับ ผู้กระทำนะครับ ต้องกระทำไปที่ ไปโดยที่ตนเองนั้นก็รู้ว่าเป็นการกระทำผิดนะครับ
ครับผม ครับผม
<coughs> จะก่อให้เกิดการเสียหาย จะก่อให้เกิดความเสียหายกับรัฐ หรือตามข้อเท็จจริงก็คือสถาบันนั่นเองนะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับ คุณผู้ฟังและคุณณัฐพงศ์สำหรับการวิเคราะห์ในประเด็นความผิดทางกฎหมายนะครับของคดีโกงเงินพันล้านในสถาบันการศึกษาชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับผมก็อันได้แก่ความผิดฐานลักทรัพย์ฐานปลอมเอกสารสิทธิ์ฐานใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและฐานเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับผมซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปและผู้ผู้ต้องหาจะได้รับการลงโทษหรือไม่อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม
ก็จะติดตามตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
อันนี้เรา ใช่ครับผมได้หรืออาจจะไปติดตามที่แฟนเพจตาชูคู่ชาวบ้านก็ได้นะครับเดี๋ยว
ใช่
พวกเราก็จะนำเนื้อหาสาระความรู้ไป เอ่อเสนอกับท่านผู้ฟังในแฟนเพจนะครับผม
ครับผมโอ้
ครับผม
ผมชมชอบครับผม
ทำไมครับคุณนัฐพงศ์
วันนี้รายการของเราหมดอีกแล้วครับเวลา
โอ้โหมัน ก่อนจะจากไปขอฝากอะไรนิดหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับ
ขับรถสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับผมเพราะช่วงนี้มีการกวดขันอย่างเต็มที่นะครับผม
อ๋อ ทุกประตูในเข้ามชเลยใช่ไหมครับ
ในมหาลัยเราก็มีเอ่อ พบในมากหลายมากหลายจุดนะครับผม ก็ควรจะใส่เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ใช่ครับเป็นการรณรงค์ให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
ครับผมและความปลอดภัยด้วยนะครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
หมดจริงๆนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับ
ครับผม
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย และคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ ครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังครับสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านนะครับ ได้ทุกวันเสาร์นะครับเวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และหากคุณผู้ฟังนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือต้องการจะติชมแนะนำรายการนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เลขที่สองสามเก้าถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
เลขไปเลขที่ไปรษณีย์ก็คือห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับผม
<coughs> หรือโทรศัพท์มาที่ เบอร์นะครับศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้านะครับ
ครับผม
หรือ อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับการติดต่อกับ
นี่ครับผม ทางเอ่อ Facebook Fanpage นะครับผมชื่อว่าตราชูคู่ชาวบ้านนะครับผมโอ้โหซึ่งตอนนี้ก็ยอดคนกดไลค์ถูกใจก็มีมากล้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกครับผม
หกพันนะครับ
หกสิบครับผมตอนนี้ครับเราก็กำลังจะเราเพิ่งเปิดใหม่ครับผม เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆจากหกสิบ
อ๋อ
หกร้อยเป็น หกพัน หกแสน ไปเรื่อยๆนะครับผม
แต่หกสิบก็คือผู้ติดตามแบบล้นหลามนะครับสนใจมากเลย
ก็ถือว่าสนใจสำหรับ Facebook Fanpage ที่เปิดใหม่นะครับผม
ใช่แล้วครับ
ครับผมอีกหน่อยก็จะเป็นพัฒนาเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับผมผมสองคนก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับผม
ครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามรับฟังกันนะครับ
แน่นอนครับผม